อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
Tak ada pecek ramai. Habis telefon tu. Telefon. Oh, cap eh.
โอเค
Awal GPT.
ดิฉันนะคะนางสาวสุริดาดาวเพ็งเลขที่ 4 ค่ะ
ดิฉันนางสาววิศพรนิยพรเลขที่ 5 ค่ะ
และดิฉันนางสาวhameeroh auma เลขที่ 16 ค่ะ
ค่ะ ความหมายของสมบัติพอลิเมอร์นะคะ คือลักษณะหรือคุณสมบัติต่างๆ ที่ทำให้พอลิเมอร์แต่ละชนิด หรือมีพฤติกรรมแตกต่างกันทางกายภาพ เคมีและกล ซึ่งขึ้นอยู่กับแต่ละชนิดของโมโนเมอร์ โครงสร้างของพอลิเมอร์ และวิธีการผลิต พอลิเมอร์เนี่ยมาจาก โพลิเมอร์เนี่ยมาจากคำว่า poly ซึ่งหมายถึงจำนวนมากและเมอร์ซึ่งหมายถึงส่วน ดังนั้นโพลิเมอร์ก็คือสารประกอบทางเคมีที่ประกอบไปด้วยโมเลกุลเล็กๆ ชนิดเดียวกันจำนวนมากหรือถึงเกือบล้านโมเลกุลค่ะ มาเชื่อมต่อกันเป็นพันธะโคเวเลนต์เป็นสายโซ่ โซ่ยาว และโมเลกุลเล็กๆจำนวนมากเหล่านี้คือโมโนเมอร์ โพลิเมอร์ถูกนำมาใช้ผลิตได้หลายอย่าง เช่น เสื้อผ้า ของเล่น วัตถุก่อสร้าง และผลิตภัณฑ์ต่างๆ ค่ะ
ต่อไปจะเป็นสมบัติของพอลิเมอร์ สมบัติของพอลิเมอร์แบ่งออกเป็นได้3ด้านหลักค่ะ ก็คือจะมีสมบัติทางกายภาพ สมบัติเคมี สมบัติทางกลค่ะ สมบัติทางกายภาพก็คือเช่น มีความหนาแน่น จุดหลอมเหลว มีความแข็งแรง มีความยืดหยุ่น และมีความใสทึบแสง ต่อไปก็จะเป็นสมบัติทางเคมีก็คือมีความทนทานต่อแรงมีความทนทานต่อกรดด่างตัวทำละลายและรอยย่อยสลายได้ยากค่ะ ต่อไปสุดท้ายก็จะเป็นสมบัติทางกล ทางกลก็จะมีความเหนียว มีความทนต่อแรงดึง มีความยืดตัวและความแข็งแรงต่อแรงกระแทกค่ะ ค่ะต่อไปจะเป็นโครงสร้างของสมบัติของพอลิเมอร์ค่ะ ก็คือแบ่งออกเป็น3เหมือนกัน ก็คือ 1 แบบร่างแห 2 แบบเส้น 3 แบบกิ่งค่ะ แบบร่างแหก็จะมีลักษณะเป็นแข็งแรง แข็งกรอบหักง่าย ไม่สามารถล้อแปลงรูปได้เมื่อได้รับความร้อนค่ะ ต่อไปจะเป็นแบบเส้นค่ะ มีความหนาแน่นสูง ฉุนแล้วก็เหนียวค่ะ สุดท้ายก็จะเป็นแบบกิ่ง แบบกิ่งก็คือจะมีความหนาแน่นเหมือนกัน แต่จุดหลอมเหลวจะต่ำกว่าแบบเส้นค่ะ
ค่ะก่อนที่ว่าเราจะมาทำความเข้าใจกับสไลด์นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จัก เราจะมาทำความรู้จักกับสองพี่น้องนะคะ ซึ่งพี่น้องที่เรากล่าวถึงก็คือ LDPE แล้วก็ HDPE นะคะ ส่วน HDPE ย่อมาจาก High Density Polyethylene นะคะตัวพี่จะมีความหนาแน่นที่สูง โดยมาจากโมเลกุลที่ รวมตัวกันเป็นแน่นนะคะทำให้มีความหนาแน่นที่สูง แล้วก็จะมีความทนทานแข็งแรง ส่วนตัวน้องก็คือ LDPE ย่อมาจาก Low Density Polyethylene ซึ่งมีความหนาแน่นที่ต่ำ โดยมาจากโมเลกุลที่แตกแขนงนะคะ พอมันแตกแขนงแล้วมันทำให้ เอาไปไงไม่รู้ ไม่ค่อยแข็งแรงค่ะทำให้มีคุณสมบัติก็คือยืดหยุ่นเบาหรือว่านิ่มนะคะ มีความหนาแน่นที่ต่ำเราก็จะสรุปได้ว่าตัวพี่ก็คือมีความหนาแน่นที่สูง จะมีความทนทานแข็งแรง ส่วนตัวน้องก็คือ LDPE จะมีความหนาแน่นที่ต่ำแล้วก็จะมีความยืดหยุ่นแล้วก็เบานิ่มค่ะ ส่วนในสไลด์นี้นะคะ สไลด์นี้ก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงของเอทิลีนนะคะ เอทิลีนก็คือตัวนี้ค่ะ เราจะมาทำความเข้าใจก็เราจะมาทำผลิตภัณฑ์ก็คือของตัวน้องกับตัวพี่ที่เราได้กล่าวไปก่อนหน้านี้นะคะ ค่ะ เราอาจจะงงว่ามันเกิดอะไรมันจะมีอะไรขึ้นนะคะทำไมถึงได้เป็นตัวน้องแล้วก็เป็นตัวพี่นะคะ เราจะมาดูตัว LDPE นะคะ ก็จะมีความดันสูงถึง 1,000 ATM เลยนะคะ แล้วก็จะมีความร้อนถึง 200 องศาเซลเซียสนะคะ ซึ่งตัว LDPE จะใช้เป็นตัวเริ่มปฏิกิริยา แล้วก็ในตัวนี้นะคะทำไมว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้ามีความร้อนที่สูง แล้วก็จะมีความดันที่สูงมากๆ มันเกิดอะไรขึ้น ก็คือจะเกิดภายใต้แรงอัด แล้วก็ความร้อนที่สูงมากๆทำให้สายโพลิเมอร์มันเกิดการแตกแขนง ใช่ค่ะ พอแตกแขนงแล้วมันจะทำให้ยืดหยุ่น ไม่ทนทานนะคะ ต่อไปก็จะมาดูของตัวพี่ก็คือ HDPE HDPE เราจะเห็นได้ชัดเลยว่า มีความหนาแน่นที่มีความขออภัยค่ะ มีความดันต่ำถึง 2 ATM และจะมีองค์ก็ตัว ขออภัยค่ะ จะมีอุณหภูมิต่ำถึง 50 องศาเซลเซียสนะคะ และเราอาจจะสงสัยว่าแล้วไอตัวนี้ก็คืออะไรใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ มันคือตัวพี่ HDPE เขาจะใช้เป็นตัวเร่งปฏิกิริยา ปฏิกิริยา 2 ตัวนี้นะคะ ก็คือที่ ICL กับ AL นี่เราจะเรียกว่า ปฏิกิริยา แบบนี้นะคะ เซลเลอร์เนต้านะคะ ปฏิกิริยา2ตัวนี้เราจะรวมตัวเราจะเรียกเป็นอีกชื่อหนึ่งก็คือเซลเลอร์เนต้าเป็นชื่อของปฏิกิริยานะคะ เป็นตัวเร่งค่ะ แล้วก็พอในตัวของ HDPE พอมันมีปฏิกิริยาเข้าแล้ว มันจะเกิดอะไรขึ้น มันก็จะเกิดการควบคุมระเบียบทำให้มันมีคงที่มันมีความแข็งแรง แล้วก็ทนทานมากกว่า LDPE นั่นเองค่ะ เข้าใจแล้วใช่ไหมคะ สไลด์ถัดไปค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตารางสมบัติบางประการของ HDPE และ LDPE นะคะ HDPE จะมีความหนาแน่นอยู่ที่ 0.93 ถึง 0.97 และ LDPE จะมีความหนาแน่นอยู่ที่ 0.92 และ 0.93 จุดหลอมเหลวของ HDPE อยู่ที่ประมาณ 160 องศาเซลเซียส แล้วก็ของ LDPE ก็จะอยู่ที่ 130 องศาเซลเซียส โดยจะมี HDPE จะมีสมบัติเป็นของแข็งแล้วก็เหนียวนะคะ ในขณะที่ LDPE มีคุณสมบัติที่ แข็งและเหนียวน้อยกว่าหรือว่ายืดหยุ่นเบานิ่มตามที่เราได้เกริ่นออกไปก่อนหน้านี้นะคะ ค่ะผลิตภัณฑ์ของ HDPE ก็จะได้เช่น ขวดพลาสติก ฝาขวดหรือว่าถุงหูหิ้ว ส่วนผลิตภัณฑ์ของ LDPE อย่างเช่นถุงใส่ของพลาสติก กล่องพลาสติก หรือว่าแรปห่ออาหารนั่นเองค่ะ
ต่อไปค่ะจะเป็นพอลิเมอร์ที่ได้รับความร้อนค่ะพอลิเมอร์ที่ได้รับความร้อนก็คือจะมีต่างชนิดก็คือจะแบ่งออกเป็น2ประเภทใหญ่ก็คือเป็นพอลิเมอร์เทอร์โมพลาสติกกับพอลิเมอร์เทอร์โมเซตค่ะพอลิเมอร์ เทอร์โมพลาสติกนี้จะมี สามารถอ่อนตัวหรือหลอมละลายเมื่อร้อนค่ะก็คือถ้าแข็งก็คือถ้าเย็นก็จะแข็งตัวถ้าจะสามารถนำมาหลอมรูปขึ้นใหม่ได้ก็คือง่ายๆก็สามารถรีไซเคิลง่ายค่ะ ก็คือ เทอร์โมพลาสติกนี้จะอยู่ในโครงสร้างแบบเส้นหรือแบบกิ่งนั่นเองค่ะก็คือตัวอย่างเช่นพวกโพลีเอทิลีนพวกโพลีโพรพิลีนและพวกโพลีสไตรีนค่ะก็คือจะใช้ทำภาชนะบรรจุภัณฑ์และของเล่นอื่นๆค่ะต่อไปจะเป็นเทอร์โมเซตค่ะเทอร์โมเซตก็คือจะแตกต่างก็คือไม่สามารถอ่อนตัวหรือไม่สามารถหลอมละลายเมื่อร้อนค่ะแต่หากโดนความร้อนมากเกินไปจะไหม้หรือก็สลายตัวค่ะก็คือไม่สามารถมาแปรรูปได้ค่ะก็คือง่ายๆก็คือรีไซเคิลได้ยากค่ะก็คือจะอยู่ในโครงสร้างเป็นแบบร่างแขนนั่นเองค่ะตัวอย่างเช่นพวกฟีนอลฟอร์มาลดีไฮด์ โพลียูเรเทนและยางวัลคาไนท์ค่ะก็คือจะใช้ทำกับวัสดุทนความร้อนสูงวัสดุคงทนและยางที่ยืดหยุ่นและขึ้นรูปได้ดีค่ะ
เป็น
อยู่เลย
มีคำถามอะไรไหมคะ หรือว่าสงสัยสไลด์ไหนถามได้ค่ะ
ให้ทุกคนเปิดหนังสือหน้า 105 ค่ะ จากที่เราฟังไปตะกี้ก็คือเราได้ทราบข้อมูลบางส่วนไปแล้ว ก็น่าจะชัดเจนอยู่ ก็เลยอยากตั้งคำถามให้ทุกคนตอบว่า ทุกคนที่ฟังมาเนี่ยก็คือเข้าใจหรือไม่
เข้าใจ
มาดูข้อหนึ่งกันเลยนะคะ
ค่ะ
คำถามท้ายกิจกรรม
ตัวอย่างชิ้นพอลิเมอร์ใดมีการอ่อนตัวหรือหลอมเหลวได้เมื่อได้รับความร้อน
LDPE LDPE ไหม LDPE
มันเป็นผลิตภัณฑ์
อ๋อผลิตภัณฑ์
ใช่ค่ะ ผลิตภัณฑ์ใดที่มีการอ่อนตัวหรือว่าหลอมเหลวได้เมื่อได้รับความร้อน
ขวดน้ำ
ขวดน้ำดื่มแล้วก็
ถุงพลาสติก ถุง
ค่ะถูกต้องค่ะ
ต่อไปจะเป็นคำถามข้อที่ 2 ค่ะ คือชิ้นพอลิเมอร์ในข้อที่ 1 เมื่ออุณหภูมิลดลง มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร
อันเดอร์
นิดนึงเวลาคำถามแล้วตอบแบบใหม่
อ่า
แล้วตายยังหมดแล้วแหละ
อ่า
ชิ้นพอลิเมอร์ในข้อที่ 1 เมื่อกี้เมื่ออุณหภูมิย้อนลดลง มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร
เฉลยเลย
เอาดิ
เฉลยนะคะก็คือ
Nanti Gawa
เมื่ออุณหภูมิลดลง ก็คือพอลิเมอร์จะกลับมาแข็งตัวอีกครั้งเช่น
อ๋อ Alah.
ก็คือที่ทำให้
พอลิเมอร์เทอร์โมพลาสติก
รูปทรงไม่เปลี่ยนค่ะ เมื่อเย็นลงก็จะกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิม แต่ยังคงรูปใหม่ที่เปลี่ยนไปแล้วค่ะ
ใช่พอจะละลายแล้วใช่ไหม
มีใครจะถามอะไรอีกไหมคะ
มีคำถามอะไรไหมคะ
Tanya dulu
ทำเองค่ะ
ไปอ่านแล้วก็มา
ใช่
ใช่ไหมแล้วก็ตั้งประเด็นเอง
ใช่ค่ะ
โอเค
Aduh, okey, water sheet je.
ลองเปิดสไลด์ทั้งหมดดูเกิดดูจากหนังสือมีหัวข้อไหมหัวข้อที่ได้จากหนังสือมีไหมไม่มี
ไม่มีค่ะ
ทุกข้อทุกสไลด์จะมีประเด็นของมันเปิดภาพรวมทั้งหมดเลยจะได้รู้เพื่อจะได้รู้
โอเค
เปิดเลยดีสามสี่เหลี่ยมเลย
เกะสอง
สามสี่
สามสี่เหลี่ยม
เปิดสไลด์ถัดไป กลุ่มนี้เริ่มมาจากประเด็นใหญ่ แล้วก็ค่อยๆเข้าสู่ประเด็นเล็ก ใช่ไหมเพราะว่าหัวข้อของเรามันอยู่ที่คำว่าอะไร สมบัติ
ใช่ค่ะ
แต่อันนี้ยังไม่ได้ถึงสมบัติเลยอยู่ที่ความหมายก่อน ความหมายของสมบัติก็คือเป็นกว้างใหญ่ก่อน แล้วก็ค่อยๆแนะนำแล้วค่อยสไลด์ถัดไป อันนี้เกริ่นถึงว่าสมบัติมันมีทั้งกายภาพเคมี แล้วก็เชิงกลอะไรก็ว่าไป แล้วเข้าสู่ในส่วนของสมบัติที่มันเกี่ยวข้องกับพอลิเมอร์ใช่ไหมอ่ะน้องถัดไป เนี่ยสมบัติถัดไปของพอลิเมอร์ที่มันเจาะลึกเข้าไปอีก อ่ะน้องถัดไป อ่ะเห็นไหมเจาะลึกเข้าไปในส่วนของโครงสร้าง นี่แหละวิธีการอ่านหนังสือที่เราจะต้องมาแตกประเด็น คือการจับประเด็นให้ได้ หนังสือสสวทมันดี ถ้าใครอ่านแล้วสามารถแตกประเด็นถือว่าเก่ง สสวทนะ แต่ไม่ใช่พวไม่ใช่อจทไม่ใช่อื่นๆสมบัติอาวตู้หนังสือตู้ยกสรุปให้เราแล้ว อันนี้เหมือนกับว่าเราเรียนแม่น้ำทั้งห้าที่บอกว่าถ้าผู้ที่ชอบสวทแล้วก็เราต้องเข้าใจตัวเองก่อน เราเรียนแม่น้ำทั้งห้า วิงวายงหน้า เรียนทุกสาย แต่สุดท้ายไปจบที่คำว่าเจ้าพระยา เข้าใจใช่ไหมแต่บางหนังสือเอาเจ้าพระยามาก่อน สรุปมาก่อนแล้วก็ค่อยแตกประเด็นทีหลัง แต่บางทีเราไม่ได้กระบวนการคิด แต่สสวทมันได้กระบวนการคิด ดังนั้นครูยึดหนังสือสวทมาใช้ บอกเลยว่าสื่อมันมีเยอะ ทีนี้อ่ะนะมันเข้าสู่โครงสร้างปุ๊บนี่แหละครูจะในเมื่ออันนี้มันไม่มีหัวข้อครูถามหน่อย หน้าสไลด์นี้ต้องการบอกอะไรให้เรา เพราะมันไม่มีหัวข้อไง
เป็นการเปลี่ยนแปลงของเอทิลีนค่ะ
ยังไง เพราะว่าถ้าได้ประเด็นมันได้หัวข้อไงว่าเอ๊ะทำไมมีหัวข้อ อันนี้คือตัวอย่างที่มันจะไป support ของสมบัติแล้วอะนะมันต้องการบอกอะไรเราตรงนี้ โอเคเยอะไม่ต้องห่วงเมื่อกี้ชมแล้วนี่
ก็คือ <laughs>
เพราะว่าประเด็นของเธออยู่ด้านหลัง
เป็นการเปลี่ยนจากเอทิลีนจากตัวหน้าให้กลายเป็นตัว LDPE แล้วก็ HDPE ค่ะ
อันนี้หัวข้อของมันคือต้องการบ่งบอกว่า เธอดูเขาผลิตจากอะไร ได้กี่ผลิตภัณฑ์
สอง
สองผลิตภัณฑ์แต่ว่าสารตั้งต้นคือตัวเดียวใช่หรือไม่ใช่ก็คือเอทิลีน
ใช่ค่ะ
แสดงว่าสารตั้งต้นแค่ชนิดเดียว แต่สามารถทำได้สองผลิตภัณฑ์ได้อะใช้คำว่าสภาวะต่างกัน ใช่หรือ ไม่ใช่
ใช่ค่ะ
มันใช้ความดันและอุณหภูมิที่มันต่างกัน จึงได้ผลิตภัณฑ์
เก่งนะคะ
ต่างกัน นั่นแหละที่บอกว่าการเกิดโพลิเมอร์ที่สภาวะต่างกัน
มากสุดยอดที่สุด
เก่ง double
ก็คือ
เออใช่ไม่มีใครชมนะผมเธอชม
ตัวอย่างการเกิดโพลิเมอร์ที่สภาวะต่างกันก็ยกตัวอย่างอย่างเช่นเอทิลีน
พวกชีเก่งมากมาสอนพวกไอด้วย
สามารถเป็นทิศทางได้ในส่วนของ
ชีเลิศชีเลิศ
TPA TPE อะไรก็ว่าไป แล้วก็ไอ้ข้างหน้าด้านหลังเราก็อธิบายแล้วในส่วนของตาราง
ชีอยากให้
โอเคไหมนี่คือตารางหน้านี้
ไออยากให้
นี่คือหัวข้อหน้านี้
ชีมาช่วยไอ
ใช่ใช่
อ่ะถัดไป
พวกชีเก่งมาก ชีอธิบายแบบเข้าใจง่ายเลย
โอเค อันนี้เราไป support ของที่เราบอกเมื่อกี้อ่ะถัดไป
พวกชี
เสียดายสไลด์นี้ที่สุด สไลด์นี้จะเป็นสไลด์ที่คำถามของโอเน็ตเยอะที่สุดเหมือนกัน โอเน็ตชอบออกในส่วนของเทอร์โมพลาสติก เทอร์โมเซต
ช่วยด้วย
ถ้าเราไปเล่นประเด็นนี้ต่อ เพราะว่าหนึ่งเราไม่มีการทดลองให้เพื่อนดู จริงๆคำถามที่เราถามเพื่อนเพื่อนตอบไม่ได้ก็มันไม่สงสัย เพราะว่าหนึ่งเราต้องเอาการทดลองมาใส่ก่อน แล้วก็เราเอาคำถามนั้นมาถามเพื่อน
ใช่
คลิปการทดลองมีเยอะไม่ใช่เราไม่ได้ทำ
ไม่เป็นไรนะพวกชีเก่งที่สุดแล้ว
ใช่ไหม เพราะว่าเราข้ามการทดลองไปใช่หรือไม่ใช่
ใช่
เรารู้ค่ะ เรารู้ แต่เราเอาคำถามไปถามเพื่อนในส่วนของการทดลอง ใช่หรือไม่ใช่
โอโอนะบางนิด
แล้วคุณจะดูได้ไงว่าเพื่อนได้ทำการทดลอง หน้าที่เธอต้องเอาคลิปมาใส่ที่เธอบอกว่าเธอต้องเอาคลิปมาใส่ คลิปก็ใส่ได้ใช่ไหมล่ะ
ใช่
แล้วก็ถัดไปพอเราสามารถเอาการทดลองเป็นตัวตั้งหลักปุ๊บเราเอาทฤษฎีตัวนี้เข้าไปปุ๊บเราก็แยกเป็นประเด็นเลย
ไม่เป็นไรนะพวกชีแบบ ผิดพลาดกันได้คนเรา
ว่าเทอร์โมเซตก็คือตัวนี้ เทอร์โมพลาสติกก็คือตัวนี้ นั่นคือสิ่งที่หัวข้อเราต้องการเนี่ยมันพลาดที่ไอ้เนี่ย
ไม่เป็นไรผิดเป็นครู
แล้วก็มาปุ๊บ copy paste เลยจบ
ชีเก่ง มาก พวกเรายังไม่รู้เลย
แต่ทุกอย่างมันอยู่ในนั้น แต่ว่าถ้าเธอไปแยกเป็นประเด็นที่เราเหมือนกับใส่ใจเหมือนกับ
ไออยากร้องไห้แล้ว
เนี่ย
พวกชีเก่งมากเลยอะ
เข้าใจใช่ไหมเข้าใจใช่ไหมดังนั้นไปอ่านเพิ่มเติมนะเทอร์โมเซตเทอร์โมพลาสติกออกแน่นอน
ไม่เป็นไรนะ
ข้อสอบชอบออกแน่นอน เนี่ยจบที่เรื่องนี้ของเรา
ตัดด้วยนะ
โอเค
ตัดคลิปด้วยนะจะส่ง
อธิบายต่อ ทีนี้ลองเปิดหน้า106จะดูว่าคำถาม
ถึงแล้วหก
ตัดด้วยนะเอาเนื้อหานะไม่เอาน้ำนะ
หน้า 106จากหนังสือ หน้า106
ไม่ดูหรอก ไม่เป็นไรนะเก้าเก้าไม่เป็นไรนะ
อ่ะหน้า 106ตอบคำถามข้อที่ 1กับข้อที่2อธิบายให้เพื่อน
สู้ๆนะน้องนี่กำลัง
นี่แหละหัวข้อเดิม
หน้านี้หน้านี้
ผลิตภัณฑ์ใดทำมาจากโพลิเมอร์
อ่ะให้เวลาให้เวลากลุ่มถัดไปเตรียมตัวนะ
หน้านี้หน้านี้
หน้านี้หน้านี้
พวกชีเก่งมาก
อย่านะ
อ่ะกลุ่มถัดไปไปเตรียมก่อนก็ได้
โอ้ย
แล้วก็กลุ่มนี้แต่เดี๋ยวอธิบายเพื่อนสำหรับสองข้อนี้
ผลิตภัณฑ์ที่มาจากโพลิเมอร์ของพลาสติกแหละก็คือว่าภาชนะพลาสติกขวดน้ำหรือก็ของเล่นต่างๆ
สู้ๆนะครับ
ส่วนผลิตภัณฑ์ที่มาจากเทอร์โมเซตก็คือเช่นพวก เต้ารับไฟฟ้า ยางรถยนต์ ฟอร์ไมก้า
เอาใหม่ข้อที่หนึ่ง
ข้อ
ข้อที่
ที่หนึ่งก็คือ
พอลิเมอร์เทอร์โมพลาสติก
พอลิเมอร์พลาสติก ก็คือ
ไหนเดี๋ยวหน้า106
106 ข้อ
106
1ค่ะ เอ๊ะ
เอ๊ะ
มันมีข้อหนึ่งไง
อ๋อ
ลอกันหนึ่งอ๋อเรียบร้อยว่ะ
อ๋อ อ๋อ
กับข้อสอง
อ๋อ
ข้างล่างแบบฝึก
อ๋อหนึ่งนี่
อ่ะ
พอลิเมอร์
เวลา
เอ้ยเอ้ยกะ
อ่ะกลุ่มถัดไปเป็น
พอลิเมอร์ A
เอา
และ C มีโมเลกุลใกล้เคียงกันสังเคราะห์มาจากโมโนเมอร์ชนิดเดียวกัน แต่มี
สู้ๆค่ะอาเบลล่าสู้ๆ
แสดง
เดี๋ยวอาเบลล่าจะได้ดูอาเบลล่าอิตุติเยอะค่ะกลุ่ม 10ค่ะ
อันเนี้ยคือแบบเส้นตรง อันเนี้ยคือแบบร่างแห อันเนี้ยคือแบบกิ่ง
เอาบอกว่าสิ
แล้วก็
สมบัติต่อไปนี้จุดลง
จุดลงต่ำมีความหนาแน่นมากที่สุดแข็ง
ไปก็ลงความหนาแน่นมากที่สุด
อันนี้ ความหนาแน่นมากที่สุด อันนี้แข็งที่สุด
น่าเลย
แบบ
กิ่ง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 
แปลว่าข้อที่หนึ่งแค่ไหนแค่นั้นหักก็หัก
แข็งที่สุด
แข็ง
เส้นตรง เส้นตรง
เส้นตรง
ความแข็งแล้วก็
ร่างแห